ทุกคนเวลาทุกคนเนี่ยเล่นแบบว่า map roleplay อะไรแบบนี้ทุกคนก็จะนึกถึง Brookhaven ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปรู้จักอีก map หนึ่งชื่อว่า Brook Khmer นะครับทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go เฮ้ยโยสวัสดีวิวเอากดเอายาทุกคนด้วยเลยนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในกุนคาเมครับหรือว่า Cambodia ครับนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ อือหือ นี่มันชัดเจนเลย Brookhaven Brookhaven แต่ว่าตอนนี้เป็น Brook Khmer ใช่ไหม บุกกุนคาเมใช่ไหมหรือว่าคาเมอะไรนะอ่า Khmer Heaven หรือเปล่าโอ้โหแล้วตอนนี้มีคนอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งคนเลยทุกคนคือมวยอุชอมโมโชดูที่เป็นคนอะไรเนี่ย มันคนประเทศอะไรขอดูก่อนเออมันดูไม่ได้อะดิแต่ว่านี่มันชัดเจนเลยทุกคนกูนคาแมโซนเอ้ยไม่ใช่กูนคาแมโซนกูนคาแมครับ to find home use รูปบ้านแต่ว่าไม่มีรูปบ้านให้กูเลย <laughs> แล้วมีรถ มีรถอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วขับได้หรือไม่ลองดูกันทุกคน โอ้ my god โอ้โหตัวแรงบอกเลยตัวนี้ตัวแรงครับผม โอ้โหเครื่องโคตรแรง โอ้โห รถแรงเกินไปนู่นแล้วรถกูไปนู่นแล้ว โอ้ยแล้วตรงนี้คืออะไร Shopping Dance Studio เขาว่าแบบนี้เนี่ยผมได้ยินข่าวว่ามันฟรีทุกอย่างเลยทุกคนไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะต้องรอดูเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย First Contract เอออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง Brookhaven จะชัดเลยนะทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็น map ที่ leak ออกมานะเป็น map ก๊อปนั่นเองนะทุกคน map ที่แบบเหมือนโดนแบบ leak ออกมาเอออันนี้มีรถแข่งด้วยนะรถแข่งขับได้ไหมเนี่ยขับไม่ได้นะตอนนี้เป็นโมเดลเฉยๆอุ้ยอย่าขับ เอฟ วัน อะ เอฟ วัน ขับ เอฟ วัน อ้าว ขับไม่ได้น้องแล้วซุปเปอร์คาร์แบบว่าอยู่เต็มแบบเต็มถนนเลยทุกคนเอานี้ไหมลองขอลองขับ ขับไม่ได้อะดิอุ้ยนู่นไงเจอแล้วขอให้ทักทายสักหน่อย Hello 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 น้อง น้องไม่ตอบกูเลยน้องอ้าวแล้วก็ไปนู่นเลย โถเอ้ยไม่เป็นไรขอขับบ้านกันครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทัวร์กุนคาเมคลับนะครับโอ้โหแล้วรถแม่ง drift จัดเลยแล้วมี trail ด้วย นี่เลยโมเตลอุ๊ยทำไมอยู่ม่านรูดเหรอเนี่ยอะไรกันเนี่ยแล้วกูขับมาไปแล้วกูอยู่ม่านรูดละโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรผมขออนุญาตเข้า คือรถคันนี้มัน drift จัดเลยทุกคน แล้ว รถคันนี้ถอยหลังไม่ได้ด้วยโอเคโอเคกูทำให้มันถอยหลังได้แล้ว ดันรถเอาเลยละกัน โอเคแล้วตรงนี้โมเตลมีอะไรบ้างมีอะไรที่แตกต่างไหมมันเนี่ยขนาดชื่อสนามบินยังเป็น Brookhaven Airport เลย ปะโถเอ้ย เออแล้วคนนั้นก็คือไม่คุยกับผมด้วยนะอุ้ยแล้วอันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ย โมเตลแต่ว่าเป็น gaming เหรอโมเตล gaming บอนองนั่งหน่อย โอ้โหมีแลทรงลาเซอร์ แต่ผมก็แบบจำ map Brookhaven ไม่ได้นะผมไม่ค่อยได้ไปเล่นนะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ย คือ <coughs> ชัดเจนเลยอันเนี้ยกุนคาเม Haven แน่นอนเลยขอแคปรูปสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน แคปรูปแคปรูปสักหน่อยโอเคแคปรูปละ เดี๋ยวผมลองขับรถคันนี้ไปทัวร์สักหน่อยดีกว่านะทุกคน เออรถคันนี้ไม่มีเสียงแต่ว่า <laughs> รถขับรถขับไม่ไหว รถขับไม่ไหวโอ้ยรถรถกูเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ ออกรถไม่ได้ ออกรถไม่ได้โอ้โหเอ้ยออกรถไม่ได้ ตุยดีกว่าโอ้ยแล้วกูขยับมาได้ <laughs> สวัสดีครับ Welcome to Cambodia Club ครับโอ้แล้วมีคนเข้าเสริมมาเต็มเลยทุกคน เออดีจริงๆว่ะ โอ้ย โอ้กูต้องออกต้องออกเข้าใหม่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเอาดีทุกคนคือผมเพิ่งเข้ามาผมเพิ่งรู้มันมีเป็นเพลงด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพลงของเขมรหรืออะไรนะทุกคน โอเคแต่เข้าเกมมาแล้วมาตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟที่มีคนเยอะอยู่นะทุกคนมาคาเมนโซลอม อ้อยอันนี้รถอะไรเนี่ย รถรถขายเบอร์เกอร์ที่อ่ะรถอ๋อรถรถอะไรวะรถเป็นของรถของ Violet เค ดับเบิลยู นะครับซึ่งเขาน่าจะออกเซิร์ฟไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหเราเราเราซิงจัดเราซิงจัดเราซิงจัดเอา <laughs> ลงน้ำไปแล้วครับน้องๆโอเคผมว่าผมอยากขับรถคันนี้ทุกคนผมต้องขับยังไงวะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันนะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า อย่างอื่นเลยขอรถก่อน ขอหารถที่จะขับก่อนนะทุกคน รถที่จะขับเอาคันนี้แล้วกันอ๋อมาแล้วจ้า โอ้ทำไมเสียงเสียงรถทำไมเป็นแบบนี้จ้าโหเราซิ่งจัดเราซิ่งจัด เราซิ่งจัดแล้วเราดูซิมันจะไปไหนได้บ้าง มันจะไปไหนบ้างเนี่ยอันนี้น่าจะสุด map หรือเปล่าโอ้โอ้โอ้สุด map สุด map สุด map จริงสุด map จริง เดี๋ยวเรานะโอ้โหเสียงรถแบบแสบหูมากทุกคนตอนนี้ อ๋ออะไรอ่ะ กำแพงอุ้ยกอบมาก เออ ฮัลโหลเอ้ยโหแน่นอนว่ามีแต่คนไทยอีกแล้วทุกคนแมปเขมรมีแต่คนไทยอีกแล้ว กำแพงแม่งยังปูไม่เต็มเลยก๊อปมากก๊อปมากโอเคสรุปว่าเซิร์ฟนี้ <laughs> คนไทยอีกแล้วครับผมไม่ต่างอะไรจากไอ้ Cambodia Zone เลยนะทุกคนอันนี้เป็น Cambodia เลยนะ Cambodia กลับนะครับผม โคตรแย่บอกเลยก๊อปกันหน้าด้านเกินไปมุ้ยน้อง เออ เหมือนมันจะสุดแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวดูซิอันนี้มันมีทางไปไหนบ้างโอ้โหดูดิขนาด street จะเขียนเป็นแบบเป็นแค่เป็น street อยู่เลยอะ เดี๋ยวดูซิพาทัวร์ว่ามีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะทุกคน มีไหมมีไหม ผมไม่แน่ใจว่า Brookhaven map จริงๆมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนผมก็ไม่รู้นะ โอ้แต่แต่รถสั่นมากทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Auto Shop ว่ะ Auto Shop มีอะไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ มอไซค์เหรอ ขับได้ปะโอเค ก็เหมือนว่ามันจะเป็นแบบก๊อปที่แบบก๊อปมาทางดุ้นเลยนะทุกคน ส่วนฟังก์ชันอะไรอย่างงี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ก๊อปสคริปต์มาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะครับ มา เดี๋ยวขอทำการเอารถ อันนี้คืออะไรเนี่ย แต่ผมบอกแต่เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีรถฟรีนะทุกคน นี่ปะ Brookhaven Cemetery Cemetery อันนี้มีโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นโรงงาน เอ้ย โรงพยาบาลของ Brookhaven แหละ ใช่ไหมทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่ ไม่ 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 ไม่ได้เข้ามาถึงตรงนี้นะ Brookhaven อ๋อฮะ มีโรงพยาบาล ประตูก็เป็นประตูแบบทะลุเลยนะทุกคน อันนี้ออกได้ไหมโอ้ยมี baby baby น่ารักจุงกระบุยโอ้แล้วเราทะลุ baby เอาเป็นต้นต้นไม้ข้างเวบูแล้วกัน อะไรวะเนี่ย ออกออกออกดีกว่า ออกจากตรงนี้ดีกว่า ออกออกไม่ได้อีก คือกระจกมันใสเกินนะครับทุกคน คือผมมองไม่เห็นเลย อ๋ออ๋อนี่เจอทางออกแล้ว เจอทางออกแล้ว โอเค คือรถเยอะมากเลยนะทุกคน อ่า arcade เหรอ อุ้ย เจอ อ๋อ อันนี้ police สถานีตำรวจนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอมาดูก่อน อ๋อ ตรงนี้มีตู้เกมด้วย เล่น เล่นได้ไหมตู้เกมเล่นได้ปะเล่นไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอารถจากคันนี้แล้วกัน เอารถคันนี้แหละ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป่ะทุกคน ขับ โอ๊ย แล้วทำไมขับอย่างเงี้ยนะ อะไรอะ ขับไม่ได้เหรอ โอเค ผมว่าคันนี้น่าจะขับไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองไปเป็นตำรวจดูสิ ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจอ๋ออันนี้คืออะไรสีเขียวมันคืออะไรอะทุกคน เราขึ้นได้ไหม อ๋อ ขับได้มาดิ ขับมอเตอร์ไซค์ได้น้อง โอเค ทุกคนก็อันนี้ก็เป็น <laughs> ก็มีเพียงเท่านี้นะคนสำหรับเอ่อ Cambodia Club นะครับผมหรือว่าคุณคาแมร์คลับนั่นเองนะทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามแล้วก็กดดิ่งผมกันด้วยนะทุกคน เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บุยบุย